สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW กลับมาแล้วเธอคืนนี้ยาวๆเพราะว่าเราจะมาชั่นเพลงของ INI กันต่อเธอ ซึ่ง INI ก็เพิ่งปล่อยคลิป choreography ของเพลง Cardio ออกมา ซึ่งเป็นเพลงหนึ่งในอัลบั้มน้องเนี่ยแหละ จริงๆแล้วเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนเนี้ย INI ก็เพิ่งปล่อยแบบคลิป special performance ของเพลง Rocketeer ไป แต่ด้วยความที่ช่องเราก็reaction Rocketeer มาเยอะแล้วใช่ปะเราก็เลยแบบว่ามาแบ่งให้น้อง Cardio บ้างเพราะว่าน้อง Cardio เพิ่งจะมีคลิปแรกกับน้อง Cardio เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชัน choreograph ของเพลง Cardio ดีกว่าเธอ มาดูดีกว่าค่ะ ซึ่งเราจะดูอย่างตั้งใจเธอเพราะคิดว่า choreograph น่าจะแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แบบว่า มันจะมีความแบบอะมืดเลยเธอ มาถึงก็มืดเลยอ่ะโชโกะมาจ้ะ เพลงนี้สนุกนะบอกเลย ฟังเพลงเต็มไปแล้วดีมาก โอ้ โหวุบอย่างนี้เมื่อกี้ดีมาก หนู ลูกสตูดิโอกระพริบไฟน่ากลัวมาก โอ้โห กล้องคือแบบ โอ้โห เร็วมาก โอ้ มีไฟส้ม ไฟส้ม คิวสุเกะดีอุ้ยโอ้ยโอ้ยไฟเปลี่ยนสี เอ้ย ได้อยู่นะ แต่รู้สึกว่าอะไรปะ มันดูกระพริบเลยตอนนั้นฉันรู้สึกว่าแอบปวดตาแล้วนะเนี่ย โอ้ โอ้ my god แต่ท่าเต้นคือแบบ โอ้โห ดี มืออยู่ไม่สุข โอ้ยท่าเมื่อกี้ดี โอ้ยฝันฟางฝันฟาง รอยยิ้มโอ้ my god ยิงตัวดีอ่ะ แต่ MV ตัดเร็วมากแม่ เอาดีๆ อุ้ยไฟคดีน่ารัก โอ้โห โอ้ยธีมดีธีมดีธีมดีมาก คือด้วยความที่บอกว่าฉากมันมืดอ๋อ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 อยู่ได้ลูกแม่ ใช่ไหมฉันดูถูกป่ะใช่ใช่ไหมใช่สิ คือด้วยความที่แบบเราเรื่องของไฟอ่ะ มันมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็คือโอ้ยโอ้ยอยู่ได้ดีมากพูดไม่จบเลยเธอ คือไฟพอมีการปรับเปลี่ยนเยอะไปเลยแบบว่ามองเห็นหน้าน้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะยิ่งไฟดำเนี่ยงงเลยจ้ะ คือมันมืดมากแม่ กระพริบไฟรัวๆเลยจ้ะ น้องติดโลกดี โอ้โอ้ เอ๊ะไม่แน่ใจเพลงนี้ใช่ไหมที่เราอ่านความหมายเพลงมันจะมีความแบบ เนื้อหาเพลงบอก18บวกเบาๆอะไรอย่างเงี้ย คิวสุเกะคือดีงามมากอ่ะ โอ้ยท่าเมื่อกี้ดีนะ แบบมีความแบบค่อยๆขึ้นด้านนึงอีกข้างนึงก็ค่อยๆขึ้นตามอะไรเงี้ย อ่ะ โอ้ โอ้โห ติดอย่างเดียวคือไฟกระพริบถี่มากโอ้โห ไฟดำมากระพริบถี่มาก โอ้ โอ้ ไฟแลบอ่ะ ข้างนอกคือเบิ้งเครื่องตามมันเนี่ยมันมาก โอ้ย ท่าหนักแน่นจริง ถ้าเพลงเนี้ยรู้สึกว่าไม่แพ้กับเพลง Rocketeer เลยอะ คือทุกจังหวะเต้น step มือเท้าอะไรอย่างเงี้ยทุกท่า สับหัวใจเลยเหมือนกันตื่นเต้นทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลง Cardio บอกเลยว่าเพลงนี้เต้นเลยไหมคะจังหวะ cardio มันมากคือรู้สึกว่าตอนฟังเวอร์ชัน audio อ่ะก็ว่าสนุกแล้วใช่ปะแต่พอมาดูเวอร์ชัน choreograph บอกเลยว่าเป็น choreograph ที่แบบท่าเต้นคือแน่นท่าเต้นคือแน่นแน่นมากทุก step ทุกจังหวะทุกท่อนขยับเนื้อขยับตัวขยับแขนขยับขาคือแบบโอ้ยเธอเต้นไม่เผื่อเพลงในอนาคตเลยเธอคือเพลงเดบิวต์เพลงอะไรอย่างเงี้ยเต้นสุดมากๆ Rocketeer ท่าขานี่คือแบบโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าน้องเต้นหลายๆเพลงในเวอร์ชัน Concert เนี่ยขาน้องเนี่ยจะเปี้ยไหมเนี่ยคือแบบหูท่าเต้นขาแข็งแกร่งมากแต่ก็คือดีงามไงน้องๆคือแบบใส่สุดแล้วคือพอน้องใส่สุดใช่ปะแฟนคลับดูอย่างเงี้ยก็รู้สึกสุดตามจริงๆแล้วจริงๆก็คือแบบโอ้โห แนะนำเลย Cardio เวอร์ชัน choreograph ดีมากแล้วเพลงต่อไปอยากเห็นเวอร์ชัน performance คือเพลงอะไรป่ะเธอ Killing Part รู้สึกว่าเพลงนั้นมีความแบบเพราะอ่ะฉันชอบเพลงนั้นนะเธอแต่ไม่รู้นะว่าจะมีหรือเปล่ายังไงก็มาติดตามชมกันแล้วกันว่าวง INI เนี่ยเพลงต่อไปที่จะเป็นเวอร์ชันแบบว่า performance อย่างเงี้ยจะเป็นเพลงอะไรก็มาลุ้นกับน้องๆแล้วกันซึ่งเพลง Cardio choreograph ครั้งนี้ก็คือแนะนำดีเยี่ยมมากติอย่างเดียวคือภาพ MV คือสลับไฟแบบโอ้โหเยอะมากแม่แอบปวดตาแล้วตาฉันก็คือเป็นคนสายตาสั้นมองไม่ค่อยชัดอีกแล้วพอยิ่งกระพริบกระพริบไปอย่างเงี้ยมองหน้าใครไม่เห็นเลยเธอเอาดีๆติดแค่เรื่องแสงไฟสตูดิโอเท่านั้นอย่างอื่นคือดีงามเต้นสดใส่สุดเพลงก็คือดีอยู่แล้วอะยังไงก็ฝากน้อง INI ด้วยเธอน่ารักกรุบกริบดีงามเต้นดีอย่างนี้ต้องสนับสนุนแล้วไหมเธอเพราะฉะนั้นก็คลิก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  INI ฟังเพลง Rocketeer Brighter หรือว่าเพลง Cardio ก็ได้ดีงามจริงๆเธอหรือว่าเพลงอื่นในบ้านก็ดีหมดเธอพอ Official ก็ได้ปล่อยเป็นเวอร์ชัน Audio หมดแล้วถ้าใครสนใจก็สามารถ search ในช่อง Official ก็ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามช่อง Make MYDIEW เธอและคลิปหน้าจะ reaction เพลงอะไรหรือว่าจะ reply เพลงอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยเธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบาย